มูลนิธิวิชาชีพสตรีร่วมกับมูลนิธิธรรมะพุทธะ องค์กรพิทักษ์ความเป็นธรรม สถาบันภูมิปัญญาเพื่อสังคม และมูลนิธิเพื่อสังคมไทย ร่วมจัดการประกวดสร้างสรรค์สื่อการสอนวิชาชีพผ่าน Social Media Online ครั้งที่ 2 สนับสนุนโดย โรงเรียนนวมินทราชูทิศพายัพ
ของกิ๋นลำปื๊นเมืองมีหลากหลาย มีมากมายฮื้อหมู่เฮาได้เลือกสรร ทั้งข้าวแต๋นของดีอยากแนะนำ จวนมาทำของกิ๋นถิ่นบ้านเฮา
สวัสดีครับ พวกเรา NMP Youth Media
วันนี้พวกเรามาทำอะไรกันครับเพื่อนๆ
วันนี้พวกเราจะพาทุกคนไปรับชมและเรียนรู้การทำข้าวแตนกันครับ เพื่อสามารถนำไปประกอบอาชีพได้ครับผม ไปดูกันเลย
ที่มาของข้าวแต๋น ข้าวแต๋นเกิดจากการถนอมอาหารของชาวบ้านพื้นเมืองภาคเหนือ เพื่อแปรรูปข้าวเหนียวนึ่งที่เหลือเป็นจำนวนมาก จากการรับประทานในแต่ละวันและการถวายพระสงฆ์ในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา โดยมีการนำมาอุ่นเพื่อรับประทานในวันถัดไป และยังนำข้าวเหนียวที่เหลือมาแปรรูปเป็นของกินอย่างอื่นเพื่อเก็บรักษาไว้ได้นานมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังสามารถพกติดตัวไว้คลายหิวระหว่างเดินทางไกล หรือระหว่างทำศึกสงครามในสมัยโบราณ ซึ่งข้าวแต๋นนิยมทำกันในเทศกาลปีใหม่เมือง เทศกาลสงกรานต์ งานปอยลูกแก้ว และงานปอยหลวงของทางภาคเหนือ วัตถุดิบในการทำข้าวแต๋น ส่วนผสมของข้าวแต๋น ข้าวเหนียว 1 กิโลกรัม น้ำเชื่อม 250 มิลลิลิตร น้ำแตงโม 250 มิลลิลิตร เกลือป่น 3/4 ช้อนชา ส่วนผสมของน้ำราดข้าวแต๋น น้ำตาลอ้อย 400 กรัม น้ำเปล่า 150 มิลลิลิตร
ขั้นตอนการทำข้าวแตน หั่นแตงโมและนำเนื้อแตงโมที่ได้มาปั่นให้ละเอียดจนกลายเป็นน้ำแตงโม กรองน้ำแตงโมด้วยตะแกรงหรือผ้าขาว หลังจากนั้นนำน้ำแตงโมที่ปั่นเสร็จแล้วมาผสมรวมกับข้าวเหนียวและใส่น้ำเชื่อมลงไป คนให้น้ำแตงโมและข้าวเหนียวเข้ากัน หลังจากนั้นนำไปใส่ในพิมพ์ที่เตรียมไว้ โดยใช้ช้อนกดข้าวแตนเล็กน้อยเพื่อให้ข้าวแตนคงรูป จากนั้นวางข้าวแตนบนตะแกรง เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะนำข้าวแตนที่ได้ไปตากทิ้งไว้ที่มีแดด ทิ้งไว้ประมาณ 1-2 วัน หลังจากที่ข้าวแตนของเราตากทิ้งไว้เสร็จแล้ว เราจะได้ข้าวแตนที่พร้อมสำหรับนำไปทอด โดยเราจะทอดข้าวแตนในความร้อนที่มีความพอดีไม่ร้อนจนเกินไป หลังจากนั้นเราก็นำข้าวแตนที่เราได้ตากทิ้งไว้มาทอดลงในกระทะ และเราก็จะได้ข้าวแตนเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ วิธีการทำน้ำราดข้าวแตนนำน้ำตาลอ้อยมาเคี่ยวในหม้อ ใส่น้ำเปล่าลงไป เคี่ยวให้น้ำตาลอ้อยละลาย หลังจากนั้นนำไปราดบนหน้าข้าวแตน พักทิ้งไว้
และนี่ก็เป็นผลิตภัณฑ์ของพวกเรา พวกเราได้เลือกถุงบรรจุภัณฑ์นี้เนื่องจากมีความเหมาะสมในการบรรจุข้าวแต๋น ช่วยถนอมและรักษาคุณภาพของข้าวแต๋นให้มีอายุยาวนานยิ่งขึ้น
ครับสำหรับในวันนี้ก็จบการทำข้าวแตนของพวกเราแล้วนะครับ
ข้าวแตนของพวกเรานะคะก็ไม่ธรรมดานะคะ พวกเราได้นำเอาวัตถุดิบก็คือน้ำแตงโม หมูหยอง ช็อกโกแลต และธัญพืชนะคะ มาเป็นส่วนผสมหลัก ทุกคนสามารถนำไปทำตามหรือปรับเปลี่ยนได้ตามใจชอบเลยค่ะ
และข้าวแตนนะคะก็สามารถนำไปต่อยอดหรือประกอบอาชีพเพื่อสร้างรายได้ได้ค่ะ
สำหรับในวันนี้ครับ
สำหรับวันนี้นะครับ พวกเราขอขอบคุณครับ
ขอขอบคุณมูลนิธิวิชาชีพสตรี มูลนิธิธรรมพุทธะ องค์กรพิทักษ์ความเป็นธรรม สถาบันภูมิปัญญาเพื่อสังคม และมูลนิธิเพื่อสังคมไทย ที่จัดทำการประกวดสร้างสรรค์สื่อการสอนวิชาชีพ ผ่าน Social Media Online ครั้งที่ 2 และสุดท้ายนี้ขอขอบคุณองค์ความรู้เกี่ยวกับวิธีการทำข้าวแตนจากสมบัติคุณยาย